อันนี้บ่อนี่ครับกระชังนี่ 1,500 ตัวครับพี่น้อง ครับ ช่างละ1,000 ตัวครับอันนี้ก็เป็น ปลาที่มันยังบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่มาพักไว้ครับให้อาหารไว้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปสั่งเบิ่งครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องครับมาเบิ่งปลาหมอนะครับที่ผมเลี้ยงไว้ในกระชังนะครับ มื้อนี้ก็อายุครบ3 เดือนครับ3 เดือน เดี๋ยวสิตักขึ้นมาเบิ่งครับมันตัวใหญ่ส่ำใดแล้วก็จักตัวโลนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ สิให้อาหารแต่ละบ่อแต่ละกระชังก่อนนะครับ บ่อนี่เป็น ปลาหมอครับปลาหมอแปลงเพศนะครับเนาะ เพิ่งมาปล่อยได้ประมาณ4 มื้อครับ4 มื้อ เดี๋ยวให้อาหาร ปลาหมอกันครับ เอามากอะตัวน้อยๆครับบ่ถึง2 เส้นนะครับ ตอนนี้ให้อาหารมามื้อที่4แล้วครับ กำลังเห็นเป็นตัวแล้วครับก็กินอาหารดีครับแต่ก็กินไปเรื่อยๆครับ วานให้มันรอบๆบ่อแล้วครับ เดี๋ยวก็ขึ้นมากินเอง อาหารที่ผมให้นะครับก็เป็นของให้เกรดแหละครับให้เกรด อาหารสำหรับ ปลาเล็กครับหรือสำหรับลูกออดนะครับ ครับขึ้นมากินดีครับยุ่มยับยุ่มยับเลยครับ ครับเดี๋ยวเข้าไปให้กระชังปลาดุกน้อยครับปลาดุกเล็กนะครับ อันนี้ก็เอามาพร้อมกันครับ มือที่4ครับให้อาหารมือที่4อันนี้บ่อนี่ครับกระชังนี่ 1,500 ตัวครับพี่น้อง ขึ้นมากินอาหารดีขนาดเลยครับ นี่มือที่4ครับมือที่4ครับ กินดีครับกินดีครับเดี๋ยวไปให้กระชังต่อไปครับเนาะ อันนี้สิเป็นปลาอายุ เกือบ2 เดือนแล้วครับเกือบ2 เดือนอีกไม่กี่มือครับแต่ว่าก็ถือว่า ยัง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ อันนี้เป็นกระชังละ1,000 ตัวครับผม โอ้ครับนะครับ กระชังละ1,000 ตัวนะครับ กำลังใหญ่ครับกำลังใหญ่ กินอาหารดีครับ ครับให้ละลายจังน้อยนะครับกำลังใหญ่ละ ครับตัวปลาครับ ส่วน2กระชังหลังนะครับเนาะเป็นของพอครับพอเพิ่นเลี้ยงไว้แต่กินครับเดี๋ยวเพิ่นมาให้อาหารเองนะครับเนาะ เราก็ให้ส่วนนี้กันไปก่อน ครับ เดี๋ยวเราไปให้ กระชังต่อไปครับ อันนี้เป็นหมองพักปลาครับพักปลาที่ผมคัดไว้นะครับเนาะ ผมก็เอาขึ้นมาขาย3กระชังนะครับอันนี้ก็เป็น ปลาที่มันยังบ่ใหญ่ปานใดครับ ก็มาพักไว้ครับให้อาหารไว้เดี๋ยวเวลา ลูกค้ามาซื้อครับเขาก็ตักเอาง่ายๆเลยครับ อันนี้เหลือประมาณ100กว่า200ตัวนี่แหละครับ เฮ็ดง่ายๆครับ บ่ต้องเฮ็ดง่ายครับตักง่ายๆครับเวลาเราเอาปลา นี่นะครับเป็นกระชังปลาหมอครับผมกระชังปลาหมอเนาะ เดี๋ยวให้อาหารจะข้าว นะครับอาหารจะข้าวเดี๋ยวเขาจะ ตักนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับปลาหมอครับอายุ3 เดือนแล้วครับ บ่รู้สิตักได้บ่ครับเนาะยังบ่เคย ตักหลังจากเคยตักให้พี่น้องเบิ่งตอนอายุครบ2 เดือนนะครับ ปลาหมอนี่จะขึ้นมากินอาหารช้าหน่อยหนึ่ง รอเขามากินอาหารครับ กำลังมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าสิตักได้บ่เนาะครับ เดี๋ยวลองตักเบิ่งครับ นี่นะครับ ตัวปลา อายุ3 เดือนครับปลาหมอครับ เดี๋ยวเบิ่งครับว่ามันสิได้หลายบ่จะไปสั่งเบิ่งนะครับเนาะจักโตจักสิพอโล ครับ ได้แล้วครับ 4-5 ตัว เดี๋ยวเอาไปเพื่อไว้ครับมันสิจักโตโลเนาะ การให้อาหารก็บ่ได้ให้ บ่อยครับก็2 มื้อครับเช้าแลงแค่นั้นแหละครับ แต่ถ้าอยากให้มันใหญ่เร็วต้องให้อาหารจัก3 เวลาพอดีครับ อาหารที่ให้ก็ให้อาหาร แบบเดียวเลยครับกับปลาดุกครับ ครับเดี๋ยวอีกจักน้อยครับอีกเทื่อนึงเนาะ นี่นะครับปลาหมอ อายุ3 เดือนครับ โอเคครับ เดี๋ยวพ่อนะครับเดี๋ยวไปสั่งเมืองครับ ครับพี่น้อง โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวเอาไปสั่งครับ ครับเดี๋ยวตักสั่งเมื่อนะครับเนาะ จากตัวสิพ่อโลครับ นี่กะละมังเขียว นัก2 ขีดนะครับเนาะ2 ขีดก็สั่งให้มันเกิน2 ขีดไป เดี๋ยวคัดเอาตัวง่ายๆนะครับเนาะ ตอนนี้ได้โลนึงแล้วครับให้มันเกินจะขีดนึงครับเพราะว่ามัน กะละมังเขียวหนัก2 ขีดนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ โอเคครับได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามานับเบิ้งครับมีจักตัวครับพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวโลครับพี่น้องครับปลาหมอครับอายุ3 เดือน9ตัวโลนะครับเนาะ ก็ถือว่า บ่ใหญ่คักบ่น้อยนะครับ ก็ การให้อาหารเขาก็บ่ได้เน้น การให้อาหารพร้อมใดนะครับเนาะให้อาหาร แค่เช้าแลงนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับปลาหมอ3 เดือน ใส่ก็กำลังงามเลยครับ ครับ ปลาหมอ3 เดือนนะครับเนาะ โอ้ ครับ โอเคครับปลาหมอ3 เดือนเท่า ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตครับ ปลาหมอให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ว่าครบอายุ3 เดือนแล้ว ยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กับช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel นะครับ ให้เฮ็ดคลิป ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวเสียปลาไปปล่อยขึ้นกระชังนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ